ของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับใช้สเปคเหล็กเป็นเหล็ก ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล ดูยังไงนะครับ จะมีเหล็กหกคูณสองเนี่ย turn ด้วยเหล็กสี่คูณสองอย่างนี้นะครับก็คือเหล็กเนี่ยมันจะซ้อนกันเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านนะครับแล้วก็ตัวหลังคาของโรงจอดรถด้วยนะครับตัวหลังคาโรงจอดรถกับสีของไม้ระแนงเนี่ยต้องบอกว่าเข้ากับตัวบ้านอย่างมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นว่าสีโครงเหล็กเนี่ยจะใช้เป็นสีเทานะครับเป็นเทาแบบว่าเทาสไตล์แบบอ่อนๆเป็นแบบสีเทาที่เข้ากับตัวบ้านอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีไม้ระแนงก็จะเป็นสีน้ำตาลออกแบบมูจิมูจิหน่อยแผ่นโพลีคาร์บอเนตหรือโพลีชิตันเนี่ยเวลาใช้แล้วเนี่ยจะไม่แตกลายงานะครับซึ่งมีความแข็งแรงอย่างมากๆนะครับไม่แตกหักง่ายด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องเลือกสีที่มันกัน ยู วี หรือกันแสงแดดด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสุขุมสอแสงทองการช่างนะครับวันนี้ผมพามาอยู่กันที่หมู่บ้านมิติชัยพฤกษ์วงแหวนหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชม บ้านของคุณลูกค้าหลังนี้กันนะครับ ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถแล้วก็กันสาดข้างบ้านแล้วก็จะมีกันสาดหลังบ้านนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมารีวิวหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านกันก่อนนะครับ เริ่มจากฐานรากก่อนเลยนะครับฐานรากนะครับเราจะลงด้วยไมโครไพล์เพื่อรองรับเสาหลังคาเนี่ยอยู่ที่สองต้นนะครับก็คือฝั่งนี้หนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้นนะครับเราจะตอกลึกลงไปเนี่ย สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรหรือว่าอีกเรียกแบบหนึ่งก็เรียกเป็นท่อนละกันนะครับท่อนหนึ่งเนี่ยมันจะยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับเราจะตอกลึกลงไปเนี่ย สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรหรือถึงชั้นดินดานเลยนะครับตรงนี้เราก็จะลงหนึ่งต้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเราก็จะลงอีกหนึ่งต้นนะครับเพื่อรับเสาหลังคานะครับส่วนด้านในนะครับตรงนี้เราได้ทำ footing เทียมเอาไว้นะครับเพื่อรองรับเสา สี่คูณสี่นะครับแต่ว่าฝั่งด้านนี้นะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ทำ terrace ยื่นออกมานะครับตรงนี้นะครับเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมแบบปูพรมเอาไว้นะครับแล้วเราก็ทำ terrace ปูกระเบื้องนะครับ กระเบื้องเนี่ย ทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ขอรหัสกับโครงการมานะครับเพื่อที่จะให้มันกลืนกับตัว terrace หน้าบ้านเดิมของคุณลูกค้านะครับแล้วก็มีเสาด้านในรับนะครับมาต่อกันด้วยที่หลังคานะครับหลังคานะครับด้านบนเนี่ยของคุณลูกค้าเนี่ยจะเป็นเมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะกุด้วยฝ้าระแนงนะครับ จะเป็นไม้ระแนงหน้าสามตัดขอบนะครับ แล้วก็ตัดแต่งด้วยมอบนะครับ วิ่ง อันนี้เพิ่มความสวยงามนะครับ ส่วนเสานะครับ แบบเดิมเลยสเปคบริษัทเลยนะครับ จะเป็นเสาเหล็กสี่คูณสองนะครับ สองต้นอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็เหล็กด้านในเนี่ยจะเป็นนิ้วคูณนิ้วอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะแต่งด้วยเหล็กสี่คูณสองแบบนี้นะครับ ซึ่งเสาแผงเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสเปคบริษัทก็ได้นะครับ ทางคุณลูกค้าหรือว่าทางคุณผู้ชมเนี่ยท่านไหนนะครับ ที่มีแบบในใจหรือว่าชอบสไตล์แบบนี้สามารถส่งมาให้ทาง Project Planner ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นแขนค้ำแผงนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับตัวเสาแผงเลย ก็จะเป็นเหล็กสี่คูณสอง สองต้นอยู่ด้านนอก แล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้วอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหักเป็นตัว L ก็จะเป็นทรงแบบ modern modern เลย เสาแผงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชม อ่า อันนี้ก็จะแบบว่าตัดสวยงามมากๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ เสาเหล็กสี่คูณสองเนี่ยสองเส้นเนี่ยจะอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยจะอยู่ข้างในสองเส้นนะครับ หรือว่าเราสามารถดีไซน์เป็นแบบอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับจะมาด้วยเรื่องสีนะครับ ก่อนจะไปเรื่องสีนะครับ ตัวรางน้ำนะครับของเราเนี่ยสเปคเราเนี่ยคือจะใช้ แปด นิ้วทุกหลังเลยนะครับ ยกเว้นแต่หน้างานพื้นที่เนี่ยที่ถูกบังคับนะครับ อย่างเช่นว่าทาวน์โฮมนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ทาวน์โฮมเนี่ยเราก็ใช้ แปด นิ้วนะครับ แต่ว่าเล็กสุดเนี่ยเราก็จะใช้ขนาดอยู่ที่ประมาณ หก นิ้วนะครับ ต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องสเปคเหล็กของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ ของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ ใช้สเปคเหล็กเป็นเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ เหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล ดูยังไงนะครับ จะมีเหล็กหกคูณสองเนี่ย turn ด้วยเหล็กสี่คูณสองอย่างนี้นะครับ ก็คือเหล็กเนี่ยมันจะซ้อนกันเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาของโรงจอดรถด้วยนะครับ เพราะว่าสมัยเนี้ยคือเราจะไม่ค่อยนิยมใช้เหล็กที่มันเส้นเดียววิ่ง เพราะว่ามันจะดูแบบเรียบๆ ไม่ค่อยแบบว่า modern modern นะครับ เพราะว่าสมัยใหม่เนี่ยคือเราจะใช้เหล็ก turn กันสองชั้น แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีสามชั้นกันแล้วนะครับ แต่ว่าผมว่าสองชั้นเนี่ยโอเคกว่าครับคุณผู้ชม มาต่อด้วยเรื่องสีนะครับ สีของตัวหลังคาโรงจอดรถกับสีของไม้ระแนงเนี่ยต้องบอกว่าเข้ากับตัวบ้านอย่างมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นว่าสีโครงเหล็กเนี่ยจะใช้เป็นสีเทานะครับ เป็นเทาแบบว่าเทาสไตล์แบบอ่อนๆ เป็นแบบสีเทาที่เข้ากับตัวบ้านอย่างมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีไม้ระแนงก็จะเป็นสีน้ำตาลออกแบบมูจิมูจิหน่อย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะครับมองไปฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะครับ สีไม้ระแนงของเราเนี่ยจะเหมือนกับตัวบ้าน ซึ่งมันจะกลืนกับตัวบ้านอย่างมากๆเลย มันจะไม่โดดเกินไป มันจะแบบไม่ตัดกันเกินไป อันนี้มันจะแบบว่ากลืนๆแบบคลีนๆเลย ซึ่งอันนี้ต้องอยู่กับโครงการด้วยนะครับ บางโครงการอย่างเช่น จะให้เราทาสีดำเนี่ยเหมือนกันทั้งหมู่บ้านเลย หรือใช้เป็นสีเทาที่เหมือนกับตัวบ้าน บางโครงการนะครับเขาจะ เคร่งครัดเรื่องสีหลังคาโรงจอดรถหรือสี ที่เราต่อเติมออกมานะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้สีที่มันโดดเกินไปเนี่ยบางทีโครงการเขาก็ไม่อนุญาตให้ทานะครับ ผมมองว่าหลังนี้นะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยเลือกสีเนี่ยที่เข้ากับตัวบ้านอย่างมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูโซนหลังคากันสาดด้านหลังกันครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่โซนด้านข้างบ้านของคุณลูกค้าหลังนี้กันแล้วนะครับ ของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับจะต่อเติมหลังคาเป็นหลังคาโปร่งแสงนะครับ หลังคาชนิดนี้นะครับเป็นหลังคาโพลีชิตันนะครับหรือโพลีคาร์บอเนตนะครับแผ่นโพลีคาร์บอเนตเนี่ยจะผลิตด้วย เม็ดพลาสติกโพลีนะครับซึ่ง แผ่นหลังคาเนี่ยครับมีความยืดหยุ่นนะครับ ถ้าโดนแสงแดดเนี่ยมันจะคลายตัว แต่ว่าถ้าอุณหภูมิเนี่ยลดลงแล้วเนี่ยคือมันจะหดตัวอยู่กับที่นะครับ แล้วแผ่นเนี้ยนะครับมันจะไม่แตกลายงาเหมือนแบบว่าแผ่นพลาสติกปกติอะครับ ซึ่งแผ่นพลาสติกปกติเนี่ยคือเวลาใช้งานเนี่ยคือมันจะแตกลายงานะครับ แต่ว่าแผ่นโพลีคาร์บอเนตหรือโพลีชิตันเนี่ยเวลาใช้แล้วเนี่ยจะไม่แตกลายงานะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงอย่างมากๆนะครับ ไม่แตกหักง่ายด้วยนะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกสีที่มันกัน ยู วี หรือกันแสงแดดด้วยนะครับ อย่างเช่นหลังคาของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ ใช้เป็นสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็กันแสงแดดได้ในระดับหนึ่ง ถ้าผมยืนตรงเนี้ยคือไม่ร้อนเลยนะครับ หลังคาโพลีชิตันเนี่ยก็จะมีหลายสีนะครับ อย่างเช่นว่าสีชา อันนี้ก็คือจะกันแดดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ หรือสีอื่นๆ อย่างเช่นว่าสีฟ้าเหมือนคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ หรือว่าจะมีสีเขียว สีใสนะครับ ผิวก็จะมีให้เลือกสองแบบนะครับ ก็จะมีผิวแบบขรุขระ เหมือนแบบเปลือกส้มนะครับ แล้วก็ผิวแบบว่ากระจกแบบผิวเรียบแบบนี้นะครับ หลังนี้นะครับของคุณลูกค้าต่อเติมหลังคากันสาดแบบไม่ตั้งเสานะครับ แต่ว่าเราจะไปตั้งเสา กับตัวบ้านนะครับ ก็คือแขนค้ำนะครับ หลังคาตรงนี้นะครับจะเป็นหลังคาไซส์ L จะไม่เหมือนกับหลังคาหน้าบ้านโรงจอดรถนะครับ มองยังไงนะครับ มองจากตัวนี้เลยนะครับ เหล็กนะครับจะไม่ได้ turn กัน อ่า เหล็กจะไม่ได้ turn กันนะครับ จะเป็นเหล็กหกคูณสองเนี่ยวิ่งรอบเลยนะครับ จะไม่มีเหล็กสี่นะครับ ก็ รางน้ำนะครับ แปด นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ทางบริษัทเราใช้สเปค แปด นิ้วนะครับ ส่วนแขนค้ำนะครับ แขนค้ำเราก็จะใช้แขนค้ำแผงเหมือนเดิมนะครับ จะมีแขนค้ำเดี่ยว แขนค้ำแผงนะครับ แต่ว่าสไตล์ของบริษัทเนี่ยก็จะเป็นเหล็กสี่คูณสองนะครับ ข้างนอกสองเส้นนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะ วิ่งด้วยเหล็กนิ้วคูณนิ้วสองเส้นนะครับ แล้วก็จะมีไฟเหล็กกล่องให้เดินไฟให้นะครับ ท่อน้ำทิ้งของรางน้ำนะครับ เราจะใช้เป็น สาม นิ้วนะครับ หลังนี้นะครับผมต้องบอกว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยเลือกหลังคาเลือกสีของหลังคาเลือกสีของไม้ระแนงเนี่ยได้กลืนกับตัวบ้านได้อย่างมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับหน้างานเนี่ยถ้าที่ผมดูเนี่ยก็คือยังไม่เสร็จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขาดอีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ตอนนี้หน้างานอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือจะเก็บสีผนังสีโครงเหล็กนะครับ สีไม้ระแนง สีท่อรางน้ำนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเก็บรายละเอียดสีซะมากกว่านะครับ คุณผู้ชมนะครับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากต่อเติมบ้านนะครับ สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 ได้เลยนะครับ หรือว่า ทางคุณผู้ชมเนี่ยท่านไหนเนี่ยอยากจะสอบถามเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านนะครับ เกี่ยวกับรีโนเวทบ้านหรืออะไรที่เกี่ยวกับ งานก่อสร้างนะครับ สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบให้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ